เอาแล้วยังไงเชิญทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับสำหรับเกมในคู่แรกครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเป็นทางด้าน Knight mania วันนี้ มาในเอียมสีแดงครับเจอกับทางด้านกรุงเก่า <laughs> วันนี้เปลี่ยนยูนิฟอร์มด้วยครับสำหรับกรุงเก่า เป็นเกมที่2ของพวกเขาเกมแรกอย่างที่บอกครับเสมอกับทางด้านบางลำเจียกไป2-2ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาสำหรับทางด้านกรุงเก่าเนี่ยบางลำเจียกเป็นถึงอันดับที่3ครับในฤดูกาลก่อนครับในรายการของ SEVENSOC Super Cup ครับ เพราะฉะนั้นกรุงเก่าเกมที่แล้วแบ่งแต้มมาได้ครับ เกมนี้เจอกับทางด้าน Knight mania ที่ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นไม่ 100% ด้วยครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเก็บ3คะแนนแล้วครับสำหรับทางด้านกรุงเก่าครับเอาละครับ ตัวผู้เล่นหลักๆวันนี้ขนลงมาเต็มสูบเลยครับ วันนี้นี่ตัวพร้อมยิ่งกว่าเกมแรกอีกครับสำหรับทางด้านกรุงเก่าครับ คราวที่แล้ว เนี่ยเรามาดูรายชื่อของด้านกรุงเก่ากันนิดนึงแล้วกันครับในเกมที่แล้วรายชื่ออาจจะยังไม่ค่อยพร้อมครับมาเกมนี้เนี่ย ผู้เล่นหมายเลข1ครับผู้รักษาประตูครับแบ็คครับ5บีครับ8พี่เฉยครับ10ก๊อฟครับ11แชมป์ครับ12พี่เมธครับ13พี่จุ๊บ17นาชูครับ10 22ต้าครับแล้วก็เบอร์9อ้นครับศูนย์หน้าครับ แชมป์ยิงแล้วโอ้โหนี่เป็นจังหวะแรกเราได้ลุ้นเลยครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้โอ้แล้วเจ็บเลยครับผู้รักษาประตู โอ้โหนี่แชมป์ต้องบอกว่าเท้าหนักจริงๆครับไอ้ยิงตั้งแต่ครึ่งสนามแล้วนั่นน่ะผู้รักษาประตูต้องบอกเป็นผู้รักษาประตูจำเป็นด้วยสำหรับทางด้าน Knight mania ครับ โอ้โหนี่ครับ แล้วถ้าเป็นต่อไม่ไหวเนี่ยโอกาสที่ มีการเปลี่ยนตัวหรือว่าขยับตัวผู้เล่นไปเป็นผู้รักษาประตูมีสูงเลยสำหรับ Knight mania เพราะว่าพวกเขา วันนี้อย่างที่บอกว่าตัวผู้เล่นมาเนี่ยไม่พร้อมอยู่แล้วครับ โอ้โหดูครับแม่เริ่มเกมมายังไม่ถึงนาทีเลยครับมีผู้เล่นบาดเจ็บซะแล้วครับสำหรับ Knight mania วันนี้ตัวผู้เล่นไม่สมบูรณ์ด้วยครับ เดี๋ยวก็ปฐมพยาบาลผู้รักษาประตูสักนิดหนึ่งครับ เพราะว่าถ้าเกิดเล่นต่อไม่ไหวนะถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับ Knight mania เลยเพราะว่าพวกเขาตัวผู้เล่นอย่างที่บอกครับ มีไม่พออยู่แล้วด้วยครับแม่วันนี้ดูครับ แล้วถ้าผู้รักษาประตูเป็นต่อไม่ไหวเนี่ยไม่รู้ว่าจะออกมาเล่นแล้วจะเล่นต่อได้หรือเปล่าด้วยซ้ำครับน่าสนใจนะ จังหวะนี้ นาทีแรกของเกมก็มีผู้เล่นบาดเจ็บซะแล้วครับ น่าจะเป็นจังหวะที่ยิงมาแล้วผู้รักษาประตูเนี่ยเหมือนจะ ยังไม่ได้ตั้งแขนรับสักทีเดียวครับโอ้แล้วต้องเปลี่ยนตัวเลยครับนี่อย่างที่บอกครับ ตัวผู้เล่นของทางด้าน Knight mania เนี่ยมีแค่6คนเท่านั้นครับตอนนี้ต้องบอกว่า เริ่มเกมด้วยตัวผู้เล่นที่น้อยกว่า1คนครับแล้วมาเสียผู้รักษาประตูไปครับตอนนี้ต้องมีการขยับตำแหน่งผู้รักษาประตูเอาผู้เล่นไปเป็นผู้รักษาประตูแทนครับ โอ้โหดูครับเริ่มเกมมาต้องบอกว่าเสียเปรียบแล้วครับ ทั้งผู้เล่นทั้งผู้รักษาประตูมีการเปลี่ยนแปลงครับ โอ้โหดูแม่วันนี้ถ้ากรุงเก่าครับ เล่นด้วยตัวผู้เล่นที่มากกว่าแบบนี้ครับ ถ้าเก็บ3คะแนนไม่ได้เนี่ยถือว่าน่าเสียดายครับ เราโอ้โหจังหวะนี้ได้ยิงก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ก็เชื่อว่า ผู้เล่นของทางด้าน Knight mania เนี่ยน่าจะเพิ่มมาเพิ่มเติมเร็วๆนี้ครับเพราะว่าถ้าเล่นด้วยตัวผู้เล่นเท่านี้เนี่ยโอกาสที่จะพ่ายแพ้เนี่ยแม่ต้องบอกว่า น่ากลัวเหมือนกันครับ ตัวผู้เล่นเต็มๆเนี่ยถือว่าฟอร์มก็ต้องบอกว่าในช่วงหลังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยครับสำหรับ Knight mania ถ้ายังไงมีผู้เล่นมาเพิ่มเติมเนี่ยขออนุญาตผู้ตัดสินลงได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวผู้เล่นเป็นรองแล้วก็ แล้วนี่ตอนนี้ตัวผู้เล่นคนที่7น่าจะมาแล้วตอนนี้ลงสนามเป็นที่เรียบร้อยครับ ถ้าผู้เล่นสำรองมายังไงรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยตอนนี้ผู้รักษาประตูมีอาการบาดเจ็บครับเมื่อสักครู่เพิ่งจะเปลี่ยนไปครับ ทิ้งบอลยาวมาจังหวะนี้หมายโดนสะกิดจากด้านหลังกรรมการให้ฟาวล์ครับเมื่อสักครู่นี้ กรรมการนี่จ้องอยู่แล้วครับ แล้วมาดูว่าเป็นฟรีคิกผู้ตัดสินบอกให้ถอยมาอีกครับกำแพง เอาละ จะเปิดหรือยังไงครับเล่นลูกสูตรครับย้อนกลับมา หลายจังหวะนี้ไม่ผ่านครับเอาแล้วโอ้โหดูว่าจังหวะจ่ายไม่ดีเหมือนกันครับสำหรับทางด้านกรุงเก่า แถว2ยังเป็นทางด้าน Knight mania เก็บบอลกลับมาได้ครับ ไหลมา ตรงกลางยังขึ้นหน้าไม่ได้ครับโอ้แล้วยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เล่นสั้นครับบีเปลี่ยนแกนข้ามฟ้ามานะอยู่ทางขวากระโดดไม่ดีครับแม่แล้วดักกลับมาได้จังหวะนี้โยกหลบโอ้เล่นที่บอลครับแม่แต่ว่าจังหวะที่แย่งบอลเนี่ยขาไปสะกิดกันนิดหนึ่งครับ จังหวะที่บีพยายามจะแย่งบอลก็เนี่ยตั้งใจเล่นที่บอลเมื่อสักครู่ครับ แต่ว่าจังหวะที่ขา พยายามจะกระโดดหลบเนี่ยไปสะกิดกันนิดเดียวครับ เป็นฟรีคิกเลยครับสำหรับทางด้าน Knight mania เล่นสั้นอีกแล้วครับ ให้แล้วพลิกจังหวะนี้อาร์ต จังหวะนี้คราวนี้แย่งที่บอลสวยครับบีล็อกกลับมาแล้วโอ้โหยังคลองบอลไว้กับตัวครับขึ้นบอลไปข้างหน้าไม่ได้ครับต้า โอ้โหจังหวะจะเลี้ยงลุยมาก็ดูครับไปเสียบอลอีกครับสำหรับกรุงเก่า กลับมาเป็นบอลของ Knight mania แล้วใครจับแต่ยิงลูกนี้ เล่นยากไปนิดนึงครับ ย้อนกลับมาแล้วจังหวะนี้โมงเอาบอลยังคุกคิกอยู่ Knight mania แย่งกลับมาได้แล้วยังไปกันทางแคบครับ จังหวะนี้ได้เป็นแค่ลูกทุ่มทางด้านขวาครับแล้วเป็นของกรุงเก่าด้วยครับ
พี่มัดพี่พรุ่งนี้ไปเตะบอลไหม ไป ชวนไปเที่ยว โอ้โหมันจะดึกไปสิ ผมไม่กะกลับดึกไง เพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ทำงานไง
เล่นสั้นมาดูว่าเปลี่ยนแกนเนี่ยทางซ้ายเพิ่งจะได้บอลนะสำหรับ Knight mania ขึ้นทางขวาอย่างเดียวแล้วช่วงต้นเกมครับ แล้วพลิกกลับมาทางขวาจังหวะนี้ดูครับ ยังหลบไม่ได้เลยครับเจอกับต้าที่วันนี้ยืนตำแหน่งวิงแบ็กด้านซ้ายได้แข็งแกร่งจริงๆครับ อ้นพลิกแล้วยิงไม่ตรงกรอบก็มาถนัดเท้าซ้ายอยู่แล้วครับอ้น โอ้โหเมื่อสักครู่พลิกเข้าซ้ายลองส่องเลยครับ วันนี้ก็ยังได้ รับบทเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเหมือนเดิมครับสำหรับอ้นครับ บางเตะจากปากประตูนี้เล่นสั้นเลยครับ Knight mania จ่ายเอาแล้วจังหวะนี้โอ้โห บอลยังไม่ลึกเท่าไหร่ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาได้หรือเปล่าครับพักโอ้โหแม่จังหวะนี้ ผู้กองหลังเมื่อสักครู่กรุงเก่าพลาดให้แล้วเอาแล้วหลุดมาจังหวะนี้อ้นจับแล้วยิงว่ายังไปติดเซฟเหมือนกันครับ โอ้โหจังหวะเปิดยาวจากผู้รักษาประตูเมื่อสักครู่เนี่ยถือว่าได้ลุ้นเลยครับเอาแล้วเกี่ยวบอลลอดขามาจังหวะนี้ ยังเป็นกรุงเก่าครับแย่งกลับมาฝ่าบอลมาซ้ายต้าใครจับแล้วเปิดยาวจะให้อ้นไม่ถึงอีกครับ โอ้โหแล้วทุ่มไม่สุดแขนครับเนี่ยการที่มายืนรับบอลกันใกล้เกินไปบางทีก็ทุ่มลำบากครับ จังหวะบางทียืนใกล้กันเกินไปก็อาจจะทุ่มฟาวล์ เพราะว่าเป็นการทุ่มไม่สุดแขนได้ครับส่วนถ้ายืนไกลเกินไปบางทีก็ต้องทุ่มยกขาแล้วมันจะฟาวล์อีกครับ ก็ต้องทุ่มบอลอย่างถูกต้องครับผู้ตัดสินจ้องอยู่แล้วครับ ทุ่มยัดมาแล้วจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับต้าปล่อยให้แบ็ค ปล่อยแล้วเล่นสั้นมาทางซ้ายครับต้า แหมแล้วจังหวะนี้บีโอ้โหโดนเข้าจากด้านหลังครับแม่ โอ้ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้พลิกไม่ได้เลยครับบีหันมาเจอเลยครับ ไปตั้งเตะจากแดนตัวเองครับสำหรับกรุงเก่าครับอยู่ที่บอลที่เป็นต้าครับจะลองสองหรือเปล่าวิ่งมาแบบนี้เปิดแล้ว จังหวะสุดท้ายไปโดนตรงหลังเตะทิ้งออกมาได้ครับเราให้ตรงกลาง ล้มลุกคลุกคลานอยู่จังหวะนี้ยังแย่งกลับมาได้ครับ Knight mania พลิกหลบแล้วจังหวะสุดท้ายกรรมการไม่ว่าอะไรครับบอล แชมป์จะลุยสองไม่ผ่านครับแม่แล้วจังหวะนี้ได้เป็นลูกทุ่มครับ ก็ต้องบอกว่าเริ่มเกมมาในแชมป์ถือว่ายังบทบาทในเกมรุกยังค่อนข้างน้อยครับ ทุ่มย้อนกลับมาต้าตั้งป้อมจังหวะนี้แล้วเข้าซ้ายได้ยิงติดบล็อกแล้วจังหวะ2 1 2มาจังหวะนี้อ้นไหลแล้วโอ้โหแชมป์ ไม่ได้ครับ โอ้โหดูจังหวะสุดท้ายครับกรรมการให้เป็นเตะมุมกับทางด้านกรุงเก่าครับ จังหวะเมื่อคู่แชมป์เนี่ยต้องบอกว่ากองหลังโฉบถึงก่อนนิดเดียวเมื่อสักครู่ครับ ได้เป็นเตะมุมทางด้านกล่าวขวาสำหรับกรุงเก่าครับแชมป์ขยับเปิดยัดมาแล้วมงโอ้โหเช็ดไม่ดีครับ จังหวะนี้เป็นบีเมื่อสักครู่อยู่ในกรอบเขตโทษได้โหม่งคนเดียวเลยครับ โดนบางไปหน่อยครับ เราจะล็อกหลบไม่ได้จังหวะนี้ผู้ตัดสินยังให้เป็นลูกทุ่มกับกรุงเก่าทางด้านซ้ายครับ แชมป์ อ้าวแล้วเสียบอลจะโดนสวนกลับบ้างครับหลบมาหนึ่งเตะฉลับแล้วมาแชมป์มงตั้งหนึ่งทีเราจะบังไม่ได้ครับ ให้ลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ เสียเป็นลูกทุ่มครับสำหรับกรุงเก่า ไม่เราพลิกสวยจังหวะนี้เปลี่ยนการข้ามฟากมาขวา Knight mania หลายขนาดเส้นแล้วพลิกหลบไปสวยจังหวะแรกปาดเข้ามาข้างในโอ้โหจังหวะนี้โดนเหลี่ยมเหมือนจะไม่ดีครับแล้วโดนสะกิดจากด้านหลังอีกครับ โอ้โหบีเนี่ยพยายามจะเล่นที่บอลครับแม่จังหวะนี้โดนโฉบตัดหน้าถึงก่อนนิดเดียวกลายเป็นไปสะกิดเอาขาทางด้านผู้เล่นของ Knight mania แทนครับ ดูว่านิดเดียวเมื่อสักครู่นี้เสียฟาวเลยครับสำหรับบีครับ แล้วมาเสียเป็นฟรีคิกต้องบอกว่าระยะก็ค่อนข้างจะไกลครับทางด้านขวาวิ่งมาแล้วปั่นโค้งเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับเสาแรกครับโอ้ยิงลูกนี้ต้องบอกว่าสวยสดงดงามจริงครับ กำแพงสองคนครับยืนปิดมุมเสาแรกอยู่ครับปิดไม่มิดครับมายิงแสกหน้ากำแพงมาแล้วเสียบเสาแรกเลยครับสามเหลี่ยมบนครับมาแบ็คไม่ทันครับเอาครับเป็น Knight mania ขึ้นนำจากฟรีคิก1-0ครับ โอ้โหกรุงเก่าดูครับมาเล่นเกมลุกอยู่ดีๆครับมาเสียฟรีคิกแล้วเสียประตูเลยครับ ลูกเกมหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับ เป็นทางด้านกรุงเก่าเนี่ยต้องบุกแน่นอนครับ คนก็ดูครับมีสปิริตครับจังหวะกระทบกระทั่งกันครับ เป็นไปได้ก็เนี่ยเดินมาจับไม้จับมือแสดงสปิริตน้ำใจให้กับทีมฝ่ายตรงข้ามครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับ บางครั้งเนี่ยการเล่นฟุตบอลเนี่ย ถ้าไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยบางครั้งก็ต้องบอกว่า อาจจะกระทบกระทั่งกันแรงครับ การขอโทษและเดินมาจับไม้จับมือผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับ บางครั้งอาจจะผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาครับก็ช่วยเซฟกันได้ครับ โอนพักบอลลงจังหวะนี้ยังจิ้มแล้ว ได้เป็นลูกทุ่มกับกรุงเก่าครับ โอน แชมป์ยิงยัดลูกนี้ก็ยังไม่ตรงครับแม่วันนี้ต้องบอกว่า บทบาทในเกมลุกของทางด้านกรุงเก่าครับแชมป์นี่ยังไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่ครับ ปกตินะถ้ามีส่วนร่วมเยอะๆก็ต้องบอกว่าเกมของทางด้านกรุงเก่าก็จะ ดีกว่านี้ครับแล้วจังหวะนี้ก็เสียไปลูกทุ่มอีกครับ ทุ่มมาแล้วมงจังหวะนี้ลึกถึงผู้สาตัวแบ็ค ทุ่มลึกมาข้างหน้าอ้นพักอกจังหวะนี้ย้อนกลับมาบี ตรงกลางยังให้ไม่ได้ครับฝากกลับมาทางขวา นาชู จ่ายขนาดเส้นมาแชมป์จับแล้วดีต่อจังหวะนี้อ้นพลิกเข้าซ้ายแล้วโอ้โหดูว่ามุมไม่มี ยังวนหาเหลี่ยมอยู่แล้วทำหลุดออกข้างไปเองครับ ทุ่มยาวขึ้นหน้ามา ไหนมาเนี่ยโอ้โหกระดกลูกนี้เหมือนจะแรงเกินไปครับ
ไปกับใครชวนไป ไม่รู้เลย เดี๋ยวแฟนผมไม่อยู่ แฟนผมไม่อยู่เลย ก็เลยอยากกลับร้าน ก็ไปได้ก็กลับเร็วหน่อยเพราะพรุ่งนี้ผมทำงานไง ก็เลยดู ก็ไปจริงๆไปไม่ไป แต่ว่า ถ้าไปก็ไปได้ แล้ว เลยพี่แม่
แล้วไม่แต่จริงๆแล้วไปเร็วก็ไม่มีอะไรไปช้าๆหน่อยได้ได้
อยากไปเร็วไม่ ผมก็กะกลับสัก ตี 1อะไรเงี้ยก็ประมาณตี 4ไม่ดึกไปไม่เร็วไป
แต่พี่ต้องเตะบอลก่อน
เออผมเห็นผมก็ว่าเวลาไม่ได้
เราให้มาจังหวะนี้อารับทำชิ่งออกมาทางซ้ายสวยครับแล้วดูว่าตรงกลางยังไม่มีเติมครับ Knight mania ให้มาทางขวาไม่ผ่านครับแม่แล้วจะโดนสวนกลับหรือเปล่าจังหวะนี้แชมป์ตั้งป้อมแล้วยิงก็ยังไม่ตรงกรอบแม่วันนี้ยังคำเป้าไม่เจอเลยครับสำหรับแชมป์ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ไม่เราให้ไม่ดีจังหวะนี้อ้นไปถึงก่อนแล้วโอ้โหไปตัดฟาวว่ากรรมการ ว่ายังไงครับแม่จังหวะนี้ โอ้โหดูครับ วิ่งมาแล้วแจกน่าจะโดนใบแน่ๆแล้วครับแต่ไม่รู้ใบอะไรครับ โดนใบเหลืองไปครับจังหวะนี้อ้นเนี่ยถึงบอลก่อนครับเมื่อสักครู่เนี่ยชิงจังหวะถึงก่อนนิดเดียวครับ นี่ครับโอ้โหไม่อย่างนั้นเนี่ยหลุดแน่นอนครับสำหรับกรุงเก่า แล้วมาเสียฟรีคิกระยะอันตรายเช่นกันครับสำหรับทางด้าน Knight mania ครับก่อนหน้านี้พวกเขาได้ประตูจากฟรีคิกครับระยะค่อนข้างจะไกลครับแต่คราวนี้ระยะใกล้กว่าเมื่อสักครู่ที่ Knight mania ได้ประตูแล้วเหลี่ยมนี้เท้าขวามุมค่อนข้างจะเปิดด้วยครับดูที่บอลจะเป็นแชมป์ครับแล้วดูว่าในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินจ้องอยู่แล้วครับไปบังผู้รักษาประตูอยู่แชมป์ปัดแล้วบอลฉลับโอ้โหนี่ปัดทิ้งออกมาจากเส้นครับ แล้วยิงสวนบอลเบาเกินไปจังหวะสวนกลับไม่ได้ครับมาชูแต่งเข้าขวาไหลลูกนี้ไม่ถึงครับแล้วจะโดนสวนกลับหรือเปล่าครับเปิ้ลยาวขึ้นมาก็ยัง เก็บได้สบายครับต้า พลิกแล้วจังหวะนี้ไหลง่ายไปนิดนึงยังเก็บบอลได้ครับกรุงเก่านะชูเปลี่ยนแกนข้ามมาทางซ้ายแชมป์หม่งตั้งมาแล้วไม่ถึงครับ จังหวะสุดท้ายก็ยังชิงหม่งทิ้งออกไปก่อนได้ครับสำหรับทางด้าน Knight mania ทุ่มเร็วมาเตะทันแล้วโอ้ดูตอนนี้กรุงเก่านี่เดินหน้าบุกเต็มตัวเลยครับยิงไกลมาก็ยังไม่ผ่านครับนี่ครับกองหลังตอนนี้ต้องพยายามกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมแล้วครับแม่เกมมืออย่างชัดเจนเลยสำหรับ Knight mania ครับ โอ้ลูกเกมที่โดนบุกอย่างหนักแบบนี้ถ้าเกิดสมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอาจจะโดนประตู ตีเสมอได้ครับ โอ้เตะทิ้งอีกครับแม่ Knight mania ดูครับตอนนี้ ตั้งเกมไม่ได้เลยครับแล้วจังหวะสุดท้ายกรรมการให้เป็นแค่ลูกทุ่มทางด้านซ้ายเท่านั้นครับ ทุ่มลึกมาแชมป์ดีดต่อก็ไม่มีอะไรครับ เล่นเร็วเลยครับ ให้ยัดมาจังหวะนี้ตรงกลางเติมช้าไปหน่อยครับต้า อ้าวนะชูจ่ายไม่ดีแล้วโดนสะกิดจากด้านหลังครับบี โอ้โหนี่โดนเตือนอีกแล้วครับบีนี่หลายครั้งแล้วผู้ตัดสินเนี่ยก็จะจำหน้าได้ครับต้องระวังครับปีนี่ทำฟาวไม่แรงก็จริงนะแต่ว่า 3-4 ครั้งติดต่อกันแล้วครับ โอ้แล้วมาได้ฟรีคิกระยะนี้อีกแล้วครับก่อนหน้านี้ยิงเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งครับ จะได้อีกลูกหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูครับ ฟรีคิกวิ่งวิ่งมาแล้วปั่นโอ้โหมันตรงจะปั่นใช้โป้งให้มันเข้ามุมเดิมครับ ยิงไม่ผ่านกำแพงครับได้เป็นแค่ลูกทุ่มยัดมาตรงกลางแล้วตวัดยิงลูกนี้บอลโอ้โหออกไปไกลเลย
เฮ้ยแต่ที่7 คนด้วย แต่7 คน
โอ้ แล้วแม่ บ้านข้างหลังนี่อาม่ากำลังดูทีวีอยู่เลยครับ <laughs> โอ้แล้วเปลี่ยน2คนเลยครับสำหรับทางด้านกรุงเก่าถอดแชมป์กับอ้นออกครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเอาก๊อฟลงมาครับ แล้วอีกคนที่จะลงมาก็น่าจะเป็นพี่เฉยครับเล่นเป็นศูนย์หน้าเหมือนกันครับ
ช่วยกลางช่วยกลาง อยากได้เลย
บี ยิงไก่ตาแล้วจังหวะนี้ปัดทิ้งเอาบอลมาเข้าทางยิงสวยที่ไม่ตรงกรอบเลยครับโอ้โหนี่เป็นจังหวะแรกเลยสัมผัสแรกของนักเฉยครับ โอ้ได้ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบหักข้อเยอะไปหน่อยครับสำหรับกรุงเก่า ตั้งเตะจากปากประตูเท่านั้นครับสำหรับ Knight mania ทิ้งบอลยาวขึ้นมานาชูเตะทิ้งออกได้ก๊อฟกระโดดเข้ากลางสวยครับ ทางซ้ายมีต้ากับบีบีจับแล้วมาต้าไหลทะลุมาจังหวะนี้โอ้โหนี่น้ำหนักขาดไปแต่ว่าจังหวะสอง คุกคิกอยู่ Knight mania เปลี่ยนแกนโอ้ข้ามฟ้ามาสวยครับ แล้วไม่เสียสมาธิอีกครับ ทุ่มเร็วมาจังหวะนี้กรุงเก่าพี่เฉย ปล่อยให้บีจังหวะนี้จะไปแย่งกันเองครับ พี่เฉยแล้วโดนผลักจากด้านหลังครับแม่กรรมการให้เป็นฟรีคิกครับ เล่นสั้นเลยครับ กรุงเก่าพี่เฉย ให้มาบีดูเขาต้องกลับมาตั้งกันใหม่ข้างหลังเนี่ยหลายครั้งแล้วสำหรับกรุงเก่าข้างหน้านี่ ต้องบอกว่า ตัวประกบกันติดเลยครับ ผู้เล่นของทางด้าน Knight mania นะวันนี้ดูว่ายืนโซนกันค่อนข้างดีครับแล้วโอ้โหจังหวะนี้ตรงกรอบด้วยครับ ยังตกทิ้งเอาไปได้ครับ ยังได้เป็น corner kick ทางด้านขวาเล่นสั้นเลยครับสำหรับกรุงเก่าแล้วยิงยัดเสาแรกลูกนี้เข้าด้านข้างตะข่ายเท่านั้นครับ
ไม่ต้องออกมามาก เข้ากลางพี่
<laughs> ให้เปลี่ยนออกมาทางขวาสวยครับ Knight mania แล้วเปลี่ยนแกนยาวขึ้นมาจังหวะนี้ก็ยังโหม่งเช็ดให้ผู้รักษาประตูได้ครับแบ็ค ทุ่มไกลเหมือนกันครับทางซ้ายเฉย แล้วจังหวะนี้ดูครับแย่งบอลจากเท้าเลยครับ พลิกมายาวไปนิดนึงแต่ว่ายังได้อยู่แถว2 Knight mania แตะเข้าขวาแล้วไหลขวาสุดจับแล้วหลบลูกนี้ยิงได้ที่หมาประตูเตะฉลับจังหวะ2บังแล้ว จังหวะนี้ ให้มา ไปสุดเส้นแล้วจังหวะสุดท้ายยัดกลับมาตรงกลางไม่มีใครครับ ก๊อฟแล้วจังหวะนี้กรรมการเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ โอ้โห